สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพรสิงห์เถื่อนและทีมงานนักประดิษฐ์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ขอนำเสนอผลงานผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกเมืองอ่างศิลา จากเปลือกหอยนางรมบดกลุ่มการท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งได้รับแนวคิดมาจาก Zero Waste การลดขยะให้เป็นศูนย์ ลดมลภาวะทางสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะกับชุมชนที่อยู่ใกล้กับสถานศึกษา ซึ่งพบว่ามีพ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากนะคะ ได้ทิ้งเปลือกหอยนางรมไว้จนสูงเป็นภูเขา ทางดิฉันและทีมงานนักประดิษฐ์นะคะ จึงได้คิดค้นและนำมาแปรรูปไปเป็นส่วนผสมในการจัดทำของที่ระลึกค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังลดการใช้ทรัพยากร ลดต้นทุนในการผลิต ก่อให้เกิดคุณค่า เสริมสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ด้วยการยกระดับสินค้า ไปสู่ผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกเมืองอ่างศิลาค่ะ
สำหรับอุปกรณ์นะคะจะประกอบด้วย เปลือกหอยนางรมบด ปูนพลาสเตอร์ แม่พิมพ์ขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ พิมพ์ครกหินอ่างศิลา พิมพ์กรอบรูป พิมพ์หอยต่างๆค่ะ ปิโตรเลียมเจล น้ำสะอาด สีอะคริลิก และปืนยิงกาวค่ะ ในส่วนของขั้นตอนในการทำผลิตภัณฑ์นะคะ มีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรก เตรียมแม่พิมพ์ที่ต้องการ ใช้แปรงทาปิโตรเลียมเจลบางๆที่แม่พิมพ์ให้ทั่ว โดยเฉพาะตามซอกตามร่องเล็กๆ ในขั้นตอนนี้นะคะมีความสำคัญเนื่องจากตอนถอดแบบจะได้ถอดออกง่ายๆและชิ้นงานไม่เกิดความเสียหายค่ะ ขั้นตอนที่สอง เตรียมภาชนะสำหรับผสมปูนพลาสเตอร์และผงเปลือกหอยนางรมบด ใส่น้ำสะอาดลงในภาชนะ ตามด้วยปูนพลาสเตอร์ เปลือกหอยนางรมบด แล้วใช้ไม้กวนส่วนผสมให้เข้ากันเนียนๆ เพื่อให้ผิวชิ้นงานมีความเรียบเนียนสวยงามค่ะ ขั้นตอนที่สาม นำไปเทใส่พิมพ์ที่ต้องการทำเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกอ่างศิลา เช่น พิมพ์ครกหินอ่างศิลา พิมพ์กรอบรูป พิมพ์หอยต่างๆสำหรับตกแต่งค่ะ แล้วรอจนปูนเซ็ตตัวแห้งดีแล้ว จึงทำการถอดแม่พิมพ์ออก ขั้นตอนนี้นะคะควรทำเบาๆ เดี๋ยวชิ้นงานจะเกิดความเสียหายได้ค่ะ ขั้นตอนที่สี่ รอจนชิ้นงานแห้งสนิท แล้วจึงทำการตกแต่งผลิตภัณฑ์ ด้วยวิธีการแต่งขอบลบมุมและระบายสีชิ้นงานค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ประกอบส่วนประกอบของชิ้นงานด้วยปืนยิงกาว แล้วจึงนำไปใส่บรรจุภัณฑ์ก่อนนำไปจำหน่ายค่ะ
สุดท้ายนี้พวกเราขอจบการนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ ผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกเมืองอ่างศิลา จากเปลือกหอยนางรมบดค่ะ